ทำนิสัยต่ำๆ สมกับเป็นเขมรจริงๆ กราบสบายดี สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ล่าสุดสาวเขมรนะครับ สาวเขมรนะครับ เหยียบนะครับ โอ้โห นะครับ อยากเจอจริงๆ นะ สาวเขมรคนนี้นะครับ ซึ่งทำนิสัยที่แย่มาก ทำนิสัยที่ต่ำมาก การทำนี้บ่งบอกได้เลยว่าเป็นชาวเขมรนะครับ เนาะ ทำนิสัยต่ำๆ อย่างนี้ดูออกเลยครับ เพราะว่าที่คนอื่นนะครับ คนประเทศอื่นเขาไม่ทำกันหรอกนะครับ การเหยียบย่ำเงินนะ อย่าไปดูถูกเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินประเทศไหน ไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่ ต่อให้วันนี้มีปัญหากับไทยนะครับ แต่ก็ไม่สมควรที่จะไปเหยียบเงินนะครับ เพราะว่าในแบงค์นะครับ ในแบงค์พันเนาะ ก็คือจะมีนะครับผมเนาะ พระมหากษัตริย์ไทยนะครับ เนาะ ซึ่งมีรูปองค์พระองค์ท่านอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ อย่าไปทำอย่างนั้น เหยียบเงินนะครับ เหยียบเงินบาทไทยก็เท่ากับเหยียบหัวใจคนไทยนะครับ เท่ากับเหยียบศักดิ์ศรีของคนไทยนะครับ นะ บ่าวลำไม่เคยไปทำอย่างนั้นนะครับ โอ้โห พอบ่าวลำได้เงินมา บ่าวลำก็ยกมือไหว้ อันนี้บ่าวลำพูดจริงๆ เลยนะ เนาะ อันนี้บ่าวลำพูดจริงๆ เลย แล้วก็ใครเคยทำบ้าง บูชาเงิน บ่าวลำทำนะครับ อันนี้บ่าวลำไม่ได้พูดเล่นนะ มีจริงๆ นะครับ ตรงหิ้งพระ แต่กับสาวเขมรนะครับ สาวเขมรคนเนี้ยทำนิสัยที่แย่มาก แต่ไม่ใช่แค่คนนี้หรอก ผ่านๆ มาก็เห็นมาเยอะนะครับ มีทั้งเอาไฟแช็กจูดบ้างนะครับ มีทั้งฉีกบ้าง มีทั้งเหยียบบ้าง มีทั้งเอา โอ้โห เช็ดเท้าเลยเยอะแยะมากมายพี่ๆ คือเท่าที่เห็นนะครับผมนะ ถ้าไม่อยากได้นะครับ ก็เอาไปแบ่งให้คนอื่นนะครับ คนที่ลำบากนะครับ คนที่ไม่มีอันจะกินนะครับ ทุกวันนี้ชาวเขมรนะครับ นะ ยังต้องการเงินเยอะแยะมากมาย แอบลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเพราะอะไรนะครับ เพราะเงินนะ คนที่ลำบากมีอีกเยอะนะครับ อยู่ในเขมรน่ะ ยิ่งตอนนี้นะครับ ปราบปรามสแกมเมอร์ ปราบปรามคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทำให้ชาวเขมรน่ะ ตกงานเยอะแยะนะ ทำให้ชาวเขมรนี่ตกงานเยอะแยะ อย่ามาทำอย่างนี้นะครับ อย่ามาทำอย่างนี้ รับไม่ได้นะครับ ถ้าจะเหยียบก็ไปเหยียบเงินอะไรนะ เรียวเหรอ เงินเขมรน่ะ บ่าวลำก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินอะไรนะครับ แต่ไปเหยียบเงินคนอื่นนะครับ ไปเหยียบแบงก์ของคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองนะครับ ยังต้องใช้เงินนะ บ่าวลำเชื่อว่าสักวันหนึ่ง อันนี้บ่าวลำไม่ได้แช่งนะ บ่าวลำเชื่อว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะตกอับเองนะครับ เดี๋ยวก็จะไอ้นั่นเองนะครับ การที่เหยียบย่ำเงิน การที่ดูถูกเงินนะครับ เป็นสิ่งที่แย่มากๆนะครับ ถ้าวันนี้ขาดเงินนะครับ ก็ทุกอย่างก็คือจบ ไม่ว่าจะเป็นเงินประเทศไหนเงินอะไรก็แล้วแต่ ทุกๆเงินทุกๆสกุลล้วนมีคุณค่านะครับ นี่แหละเงินนะครับ ต่อให้ขยี้นะครับ ต่อให้ขยี้ยับแค่ไหนนะครับ หยิบขึ้นมาก็ยังเป็นเงิน คนท่านทำนิสัยต่ำแล้ว เขาไม่เรียกว่าคนนะครับ เขาเรียกว่าสุนัขจรจัด ซึ่งสาวเขมรคนนี้บ่าวลำดูออกเลยว่านะครับ แต่ว่าหน้าตาดีนะ หน้าตาดีแต่ว่าทำนิสัยที่แย่มาก นิสัยไม่ดีมากๆนะครับ เนาะ บ่งบอกได้เลยว่าเป็นเขมร แล้วก็ดูออกได้เลยว่าเป็นเขมรนะครับ ไม่ต้องไปอันนั้นหรอกนะครับ ไม่ต้องไปดูให้ยากเนาะ ไม่ต้องไปดูให้ยาก ไม่ต้องไปดูให้ลำบากนะ ดูแค่ผ่านๆก็รู้แล้วว่าเป็นเขมรนะครับ ซึ่งบ่าวลำก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำเพื่ออะไรนะครับ หรือว่าจะโกรธที่ว่าเจอปัญหานะครับ หรือว่ามีปัญหาเนาะในชายแดนนะครับ ตอนนี้หรือเปล่านะครับ เขาก็เลยโกรธ เขาก็เลยไม่พอใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็แบนนะครับ แบนสินค้าไทยอยู่เนาะ ซึ่งบ่าวลำก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแบนจริงหรือเปล่านะครับ เท่าที่บ่าวลำเห็นนะ มีหลายๆคลิปที่ออกมาเนาะ เขาไม่ได้แบนนะครับ แค่เขาเปลี่ยนสลากนะครับ คือเป็นสินค้าไทยข้างในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาม่า น้ำ ปลากระป๋องต่างๆนะครับ เขาจะเอาสลากไทยออก หรือไม่เขาก็เอาสลากเขาไปปิด แค่นั้นเขาก็ว่าเป็นของเขาละ เขาเคลมเอาทุกอย่างนะครับ เขาเคลมเอาทุกอย่างเนาะ เขาเคลมไม่ได้อย่างเดียวก็คือเงิน ก็คือแบงก์ เขาก็เลยเอามาเหยียบย่ำนะครับ ในตอนนี้ และก็ทุกๆครั้งนะครับที่เขาทำเนาะ ทุกๆครั้งที่เขาทำนะ มันบ่งบอกได้เลยว่าเป็นเขมรนะครับ ทุกวันนี้แรงงานเขมรนะครับ ที่ต้องการเข้ามาในทำงานในประเทศไทยนี่เยอะแยะ แล้วก็เข้ามาไม่ได้นะครับ โดนจับนะครับ จับแล้วก็ส่งกลับ จับแล้วก็ส่งกลับ แทบจะทุกวันนะครับ แทบจะทุกวันเลยตอนนี้เนาะ แต่สาวเขมรนะครับ แต่สาวเขมรคนเนี้ยนะครับ ไปทำแบบนี้ ยิ่งทำให้คนไทยรับไม่ได้ ไม่ว่าแต่คนไทยนะครับ คนลาวก็เหมือนกัน ไม่มีใครรับได้กับสิ่งที่ทำแบบนี้เนาะ ทำไม่ได้ ต่อให้ไปทำที่ประเทศอื่นก็แล้วแต่ ประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าไปเหยียบย่ำเงินเขาแบบนี้นะครับ เท่ากับเหยียบย่ำจิตใจเขา เท่ากับเหยียบย่ำนะครับ ศักดิ์ศรีของเขาไปด้วย ไม่ว่าเงินประเทศไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเงินไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินลาว เงินประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ เนาะ ทุกคนย่อมเคารพนะ โอ้ บ่าวลำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหนนะครับ บ่าวลำก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะอยู่ที่เขมรหรือเปล่า เขาถึงกล้าทำแบบนี้นะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้เงินบาทมาจากไหนนะครับ เงินไทยมาจากไหน ก็เข้าใจเลยว่าเพราะว่าตอนนี้เนาะ อยู่ที่เขมรเนาะ มันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์นะครับ เทาๆ อ่ะ เต็มกันหมดเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะนะครับ แล้วล่าสุดก็เห็นหลั่งไหลเข้าไปที่ประเทศลาวหมดละนะครับ เนาะ ทางเจ้าหน้าที่ประเทศลาวก็รับเอา แล้วก็ไปป่วนที่ประเทศลาวอีกตอนนี้นะครับ คือบ่าวลำก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไงอยู่นะครับ แต่ต่อไปนี้ประเทศลาวนี่ก็เริ่มวุ่นวายแน่นอน ถ้ารับกลุ่มสแกมเมอร์หรือว่าพวกจีนเทานี้เข้าไปอ่ะนะครับ เขาอาจจะมีเบื้องหลังเบื้องหน้ากันหรือเปล่า อันนี้บ่าวลำก็ไม่รู้เนาะ เขาถึงรับกันได้นะครับ เนาะ ทั้งๆ ที่ประเทศอื่นเขาปราบปรามกันอยู่นะครับ นะ พี่ๆ เนาะ ก็ดูแล้วนะครับผม คิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับพฤติกรรมนะครับ สาวเขมรนะครับ คนเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ ดูแล้วมันโอเคไหม ส่วนตัวบ่าวลำมองมันรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะครับ เนาะ รู้สึกแบบไม่โอเคอย่างมากนะครับ กับมาทำแบบนี้นะครับผมนะ ถ้าไม่อยากได้ก็เอามานี่ นะ ถ้าไม่อยากได้ก็เอามานี่ เดี๋ยวจะเอาไปซื้อข้าวนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้ออาหารเนาะ ถ้าไม่อยากได้ก็เอามานี่นะครับ เนาะ พี่ๆ นะครับผม ดูแล้วคิดกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ